เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียชังของซาตานใจหิน แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ริน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหย่ากันสักที จริญญาเงยหน้าจากจานอาหารมามองสามีของเธอทันที เธอแต่งงานกับเขามาเกือบ3 ปีแล้วใบหน้าหล่อไม่มีอาการติดขัดเมื่อยามที่เขาพูดเรื่องนี้ เธอเหลือบมองจูโน่ลูกชายวัย3 ขวบที่กำลังเหลือบตามองเธอและพ่อด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เธอวางช้อนลงและค่อยๆเอื้อมมือไปหาเด็กชายตาแป๋วเหมือนกำลังรอคำตอบ เธอวางมือเรียวบนมือป้อมๆของเด็กน้อย เราจะพูดกันหลังจากนี้ค่ะคุณมิช เธอบอกสามีและเขาทำเหมือนไม่ได้ยินในสิ่งที่เธอพูด แต่เธอไม่สนใจเขาหรอก จิตใจของเธอมันเหมือนจะแตกสลายอยู่แล้ว เขาไม่สนใจใยดีเธอเลย และเธอก็พยายามเก็บอารมณ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ กินข้าวเถอะจ้ะจูโน่ เด็กชายเชื่อฟังในสิ่งที่เธอพูดเสมอ เธอเชื่อว่าจูโน่จะเข้าใจในสิ่งที่พ่อของเขาพูด มิชคือพ่อของจูโน่ เขามีลูกกับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนหน้าที่จะต้องมาแต่งงานกับเธอ พ่อชาวฝรั่งเศสของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เขาเพิ่งจะเรียนจบ เขาจึงต้องดูแลกิจการทุกอย่างของพ่อ และมีผู้หญิงมากมายที่จ้องอยากจะจับเขาเพราะอยากจะตกถังข้าวสาร แม่ของเขาจึงหาผู้หญิงที่ท่านไว้ใจ นั่นก็คือเธอ จริญญาเป็นลูกของเพื่อนรักของท่าน แม่ของเธอได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ท่านจึงส่งเสียเธอมาตั้งแต่อายุ15 แม้ว่าตอนนั้นเธอจะยังอยู่กับพ่อ แต่ต่อมาไม่นานพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ท่านจึงรับเอาเธอมาอยู่ด้วย และท่านก็รักเธอเหมือนลูก จริญญาเป็นเด็กดี ท่านรักเธอมาก เธอจึงตอบแทนท่านด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านเสมอ และโดยที่ไม่มีใครรู้ เธอหลงรักลูกชายของท่าน แต่เขากลับไม่เคยสนใจใยดี ไม่เคยมองมาที่เธอเลยแม้แต่น้อย มีผู้หญิงสวยๆมากมาย คอยให้ท่าและทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะจับเขาทำสามี และแม่ของจูโน่เองก็สามารถท้องลูกของเขาได้อย่างสำเร็จ แต่เพราะไม่มีใครต้องการผู้หญิงคนนั้น แม่ของเขาจึงใช้เงินฟาดหัวเพื่อรับเอาจูโน่มาเลี้ยงเอง และเธอก็เป็นคนรับหน้าที่นั้น ท่านยื่นคำขาดว่า เขาจะต้องแต่งงานกับเธอเท่านั้น เพื่อกันไม่ให้เขาไปมีคนอื่นได้อีก ไม่อย่างนั้นอย่ามาเรียกว่าแม่ คนเป็นลูกจึงไม่อยากมีปัญหากับมารดา งานแต่งงานไม่ได้จัดใหญ่โต แต่ได้มีการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จริญญาตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก ที่จะได้เป็นภรรยาของคนที่ตนเองแอบรักมาหลายนานปี แต่แล้วมันกลับตกนรกทั้งเป็นสำหรับเธอ เพราะมิตรไม่เคยสนใจใยดีเธอเลย แค่คืนเดียวเท่านั้นที่เธอได้อยู่ในห้องเดียวกับเขา นั่นคือคืนเข้าหอ เขาหลับที่โซฟาเบด ทิ้งให้เธอได้แต่นั่งมองเขาด้วยดวงตาที่แฝงไปด้วยความเสียใจและน้อยใจ เธอไม่เคยบอกเรื่องนี้กับแม่ของเขา แต่เธอรู้ว่าท่านต้องรู้อยู่แล้วแน่ๆ จริญญาไม่เคยคิดจะเอาเรื่องที่ไม่สบายใจของตัวเองไปบอกให้ท่านรู้ เพราะเธอรู้สึกได้ว่าช่วงหลังๆมานี้ท่านมีอาการป่วยบ่อยๆ ทั้งเวียนหัวไม่มีแรง เธอยุ่งกับการดูแลท่านและดูแลลูกของเขาที่ยังเล็ก ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แต่ความใจร้ายของเขานั้นยังไม่สิ้นสุด เพราะเขาไม่แม้แต่จะชายหางตามาแลเธอเลย ตอนที่เขามาเยี่ยมแม่ของเขา มาเยี่ยมลูกของเขา หญิงสาวเชื่อว่าแม่ของเขาจะต้องสังเกตเห็น จริญญาขอตัวเข้าห้องน้ำโดยไม่ให้ใครรู้ว่าเธอต้องมาแอบร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ เมื่อร้องไห้จนพอใจแล้ว จึงค่อยๆเดินกลับมาทำเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเขากลับไปแล้วท่านก็ดึงเธอเข้าไปกอด และบอกกับเธอว่าแม่ขอโทษที่ต้องดึงให้เธอมาทนทุกข์ทรมานกับลูกชายของท่าน เมื่อท่านเห็นแล้วว่าการที่ท่านบังคับลูกชายมันไม่ได้เป็นผลดีต่อใครเลย ใครๆก็รู้ว่าแม่ของเขาป่วยเพราะตรอมใจ ไม่กี่เดือนท่านก็เสีย เธอรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาถึง เมื่อทนายของตระกูลซึ่งเป็นเพื่อนเก่าแก่ อ่านพินัยกรรม ซึ่งในนั้นมีชื่อของเธอรับเงินจากท่านหลายล้าน และเธอเห็นแววตาเดือดดาลของเขาแวบหนึ่ง หิวเงิน และนั่นคือคำที่เขาหลุดปากพูดออกมา ตอนนี้เธอจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงได้จงเกลียดจงชังเธอนัก จริญญาแสบร้อนจมูกและดวงตา แล้วน้ำตา มันก็ไหลอาบแก้มประจานว่าเธอเสียใจที่เขาพูดแบบนั้น คุณทนายถอนหายใจออกมาอย่างเข้าอกเข้าใจเธอเป็นอย่างดี ท่านอ่านพินัยกรรมจบแล้ว เธอจึงเดินออกไป และให้เวลาตนเองได้รู้สึกเจ็บใจและเสียใจ เธอเสียดายเวลาเหลือเกิน อุตส่าห์ทำดีสารพัด แต่เธอได้มาแค่เพียงเท่านี้ เธอส่งจดหมายไปถึงทนายหลังจากนั้นไม่นาน และแล้ววันนี้ก็มาถึง เขาได้พูดในสิ่งที่เธอต้องการจะทำอยู่ก่อนแล้ว เธอเดินไปบอกเขาเบาๆ ว่าช่วงบ่ายให้ไปพบกันที่อำเภอ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรหลังจากนั้น เมื่อจูโน่ไปโรงเรียนแล้ว เธอจึงเข้าห้องของตนเอง ห้องที่เธออยู่ที่นี่มาตั้งหลายปี คืนนี้คงเป็นคืนสุดท้ายเท่านั้น สาวใช้ที่อยู่เคียงข้างชื่อมะลิ เอาแต่ยืนร้องไห้อยู่หน้าห้อง แล้วคุณจูโน่จะอยู่ยังไงล่ะคะถ้าไม่มีคุณริน เธอเดินไปวางมือบนไหล่ของมะลิเหมือนจะให้กำลังใจ ทั้งๆที่หัวใจของเธอ ก็กำลังจะแตกสลายอยู่เช่นกัน มะลิ เธอทำหน้าที่ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่รินจะคอยไปเยี่ยมน้องจูโน่ที่โรงเรียน เธอพูดไปก็กลั้นสะอื้น มะลิดูออกรีบเข้ามากอดเธอทันที สองคน ต่างร้องไห้ด้วยกันทั้งคู่ เรื่องนี้ไม่มีใครไม่เจ็บ เธอไปนั่งรออยู่พร้อมทนาย คิดดีแล้วใช่ไหม หนูริน ทนายถามถึงซองที่เธอให้ไว้ เธอรีบพยักหน้า หนูไม่เปลี่ยนใจหรอกค่ะ เธอยิ้มแค่เพียงใบหน้า แต่ดวงตาและหัวใจไม่ได้ยิ้มไปด้วย เพราะมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว แล้วเขาจะเข้าใจเธอ แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจก็ช่างเขา ไม่กี่นาทีเท่านั้นเขาก็มาถึง อย่าบอกเขานะคะ รอให้หนูไปแล้วค่อยบอกเขา ได้โปรดเถอะค่ะ คุณทนายได้แต่ตอบรับด้วยความไม่สบายใจเท่าไหร่ แต่ก็รู้ดีว่าคนที่เจ็บปวดก็คือจริยานั่นเอง การหย่าเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อย ไม่มีใครจับมือใคร ไม่มีการบอกลาใดๆทั้งสิ้น วันนั้นเธอขับรถไปรับจูโน่ด้วยตนเอง ใช้ชีวิตปกติสุข เหมือนกับว่าเธอมีความสุขที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้แล้ว ทุกๆวัน ทุกๆนาที ทุกๆชั่วโมง เธอคิดแค่ว่า เธอทำเพื่อจูโน่อย่างดีที่สุดแล้ว และไม่เคยเสียดายเวลาขณะที่มาริเอาแต่ร้องไห้อยู่ข้างเตียงตอนกลางคืน เสียงดังกระซิกกระซิก เธอก็ได้แต่กอดเด็กชายที่สุดแสนจะไร้เดียงสาเอาไว้ ทำให้เขารู้ว่าตอนนี้ยังมีเธออยู่ และขอให้เธอได้ตักตวงความสุขในตอนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ กิจวัตรตอนเช้ายังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเธอหอบข้าวของของตนเองใส่รถของตนเองไว้ และพาจูโน่ไปส่งที่โรงเรียน เธอโบกมือลา และบอกว่าเย็นนี้พี่มะลิจะเป็นคนมารับ เด็กน้อยพยักหน้าด้วยความเข้าใจและใสซื่อ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จริญญาไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลย แต่เธอยังคงแอบมาดู เมื่อเห็นว่ามะลิมารับแล้วก็ค่อยโล่งใจ จริญญาโทรศัพท์สอบถามข่าวคราวของจูโน่อยู่เสมอ มะลิบอกว่าจูโน่เอาแต่ร้องไห้โวยวาย ร้องหาแต่แม่ริน บางครั้งก็ต้องโทรศัพท์หามิตร เผื่อว่าเขาจะมาช่วยอะไรได้ จูโน่เห็นพ่อจึงกอดและร้องหาแต่จริญญา เขาไม่เคยรู้เลยว่าเธอย้ายออกไปแล้ว เขาคิดว่าเธอจะยังอยู่เพราะ เธอรักจูโน่ แต่พอจูโน่หลับไปแล้วเขาจึงโทรศัพท์หาเธอ จริญญาไม่ยอมรับสายเขา เขาจึงโทรศัพท์หาทนาย ทนายจึงแจ้งว่าเขาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ รู้แค่ว่าจริญญาเก็บเงินเอาไว้แค่เพียงส่วนเดียว ส่วนอีก3ส่วนขอให้ใส่ไว้ให้จูโน่ มิชได้แต่กัดฟันกรอด เพราะเขารู้ว่าเธอเห็นแก่เงิน ที่ยอมมาดูแลแม่ ดูแลลูกของเขา และยอมแต่งงานกับเขาก็เพราะเงิน ตอนนี้ระบบคนรับใช้รวนเรไปหมด มีการร้องเรียน การเงินก็ไม่เป็นระเบียบ ตลอดมาเขาไม่เคยรู้เลยว่า ในบ้านก็จะมีผลกระทบ และมันจะต้องมีคนดูแล รู้แค่ที่ทำงานของเขามันก็ยุ่งมากพออยู่แล้ว แม่ริน จูโน่ร้องเรียกชื่อของจริญญาแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นคล้ายกับคนละเมอ และมันก็ทำให้คนที่ไม่เคยสนใจใยดีใครต้องหันมาสนใจสิ่งรอบข้างเสียบ้าง เพราะขาดแรงกำลังที่เขาไม่ได้เคยนึกถึง เขาจึงหาคนมาควบคุมรวมทั้งพี่เลี้ยงเด็ก แต่จูโน่ก็ยังไม่ยอมเข้ากับใครได้เลย แม้จะคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวลูกก็คงจะลืมจริญญา แต่นี่มันก็ผ่านมา2 เดือนแล้ว จูโน่ก็ยังไม่เคยลืมคนที่ดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดี มีแค่เพียงมาริที่พอจะช่วยได้ และตัวเขาเองก็ต้องกลับมานอนอยู่กับลูกทุกคืน ไม่อย่างนั้นจูโน่ก็จะไม่ยอมหลับ และมันทำให้เขาเริ่มพูดคุยกับมะลิเรื่องของจริญญา ส่วนจริญญาตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เธอต้องพยายามหลบเลี่ยง ไม่ยอมให้ใครพบใครเห็นเธอ เธอรับรู้ได้ว่าจูโน่มีอาการเหงาหงอย ซึมเศร้า แต่เธอก็ยังคงเชื่อว่าเขาจะรับได้กับการที่ไม่มีเธออยู่ในชีวิต เพราะจะให้เธออยู่ในบ้านของคนที่คิดว่าเธอหิวเงิน และไร้หัวใจคงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แม้ว่าเธอจะรักเขามากมาย หรือแม้ว่าเธอจะเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา จูโน่ร้องไห้อีกแล้วตอนที่มาลิมารับ เธออยากให้มิชมารับจูโน่บ้าง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใส่ใจลูกชายของเขาเลยแม้แต่น้อย แม้เธอจะรู้ว่าเขาเหนื่อยงานของเขา เขามีงานมากต้องรับผิดชอบ แต่นี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเอง เธอได้รับสายจากมะลิที่โทรเข้ามาปรึกษาเธอ เพราะอยากหาวิธีที่จะทำให้จูโน่หยุดร้องไห้ที่โรงเรียน เธอจึงแนะนำให้มะลิบอกให้มิชลองไปรับจูโน่ดูบ้าง หลังจากนั้นเธอก็ได้เห็นเขามารับจูโน่ และเด็กชายก็ค่อยๆมีอาการดีขึ้น แต่ก็ยังดีที่เขายังมีความรับผิดชอบในตัวของลูกของเขา และเธอก็ยังคงหวังว่าเธอจะทำใจได้ ที่ไม่ต้องมาคอยดู คอยมองจูโน่ผ่านกำแพงโรงเรียนแบบนี้ จริญญามีร้านขายกาแฟเป็นของตนเอง เธอลงทุนจ้างบาริสต้าและคนที่มีประสบการณ์ งานของเธอค่อนข้างจะยุ่ง แต่ต้องขอมีเวลาสักเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ไปคอยดูแลจูโน่ 3 เดือนแล้วร้านของเธอมีลูกค้ามากขึ้น จูโน่เองก็เริ่มทำใจได้ อีกไม่นานจูโน่ก็จะลืมเธอไป มีแค่เพียงมะลิที่ยังคอยโทรศัพท์มารายงานหาเธอบ่อยๆ คอยสอบถามว่าเธอเป็นยังไง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มะลิแอบมาหาเธอที่ร้าน แล้วมาเล่าให้ฟังว่ามิชมาอยู่กับจูโน่มากขึ้น และให้เวลากับลูกมากขึ้น เธอเองเห็นดีด้วย เธอว่ารู้ว่าจูโน่ชอบของเล่นอะไร จึงซื้อไว้แล้วฝากมะลิเอาไปให้เสมอ และมิชก็เริ่มเห็นว่ามีของเล่นเพิ่มขึ้นทุกวัน จึงได้ถามจูโน่ เด็กชายบอกว่าพี่มะลิเป็นคนเอามาให้ เขารู้อยู่แล้ว ข้าวของพวกนี้เป็นของแพง เงินเดือนแบบมะลิคงไม่มีเงินซื้อให้ทุกวัน เขาไม่อยากถามกับมะลิหรอก แต่คอยให้คนสวนคอยตามมะลิไป ดูซิว่ามะลิไปที่ไหนบ้าง จนรู้ได้ในเดือนต่อมาว่ามะลิไปหาจริญญาที่อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนของจูโน่ เขาให้คนตามดู และรู้ว่าในทุกๆวันจริญญาจะมาแอบดูจูโน่อยู่ทุกวันที่กำแพงโรงเรียน เมื่อเขาว่างหลังจากนั้นไม่นานจึงขับรถของตนเองไปจอดอยู่หน้าร้านกาแฟซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม ร้านของเธอใหญ่โต จัดแต่งหรูหรา ลูกค้าเข้าออกตลอดเวลา หลายเรื่องที่มิตรได้รู้จากมะลิว่าจริญญาดูแลทุกคน ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินไม่เคยบกพร่องในบ้านของเขา พอขาดคนกำกับหางเสือก็เริ่มแกว่ง มะลิได้รับวิชามาจากจริญญาแต่เพราะตัวเองยังเด็กกว่าทุกคน คนอื่นๆโตกว่าจึงไม่ค่อยเชื่อฟัง มิชไม่เคยรู้เลยว่าเธอเหนื่อยแค่ไหน และเธอยังคืนเงินมาให้จูโน่ต้องมากมาย ที่เขาไม่ชอบเธอก็เพราะแม่เอาอกเอาใจเธอเสมอ จริญญาชอบมองเขาแปลกๆ เขาก็ยอมรับว่าเธอสวยแต่ไม่ใช่สเปคของเขา หิวเงิน เขาตอบว่าเพราะคิดว่าเธอต้องการเงินของแม่ ตอนที่เห็นเธอร้องไห้เขาก็รู้สึกสะอึก มันดูออกเลยว่าเธอร้องไห้แบบไม่ได้เสแสร้ง เขากำหมัดแน่น เมื่อมาถึงตอนนี้ ยิ่งตอนที่เขามองเข้าไปในร้าน และเห็นว่าเธอกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะชุดหนึ่ง ใกล้กับกระจก เธอกำลังคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่มีเด็กผู้หญิงน่ารักเหมือนตุ๊กตา วัยใกล้เคียงกับจูโน่ยิ่งทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีทันใด แค่เห็นรอยยิ้มของผู้ชายคนนั้น เขาก็รู้แล้วว่าชายคนนั้นคิดจะเคลมเธอ เขาทุบพวงมาลัยอย่างแรง เมื่อเห็นว่าเธอกำลังพูดหยอกล้อกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ป่านนี้เธอคงอยากมีลูกคนใหม่นะสิ เขาตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านทันที ทำให้จริญญาหันมายิ้มให้เพราะคิดว่าเป็นลูกค้าคนอื่น แต่เมื่อหันมาเห็นเขาเข้า เธอกลับตกใจเป็นอย่างมาก ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเขาจะมาเจอเธอได้ คุณมิช เขายักคิ้วน้อยๆ แล้วเดินไปที่เคาน์เตอร์ เพื่อสั่งกาแฟอย่างที่เขาชอบ จริญญาไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะแค่มาซื้อกาแฟที่ร้านของเธอเท่านั้น ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาต้องหาทางสืบจนรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ หรือไม่ก็ไปคาดคั้นเอากับมะลิจนมะลิต้องยอมบอกเพราะโดนเขาขู่ แต่ส่วนตัวของเธอก็แค่อยากจะลืมเขาไป และขออยู่อย่างสงบเพียงเท่านั้น จริญญาเดินเข้ามาเพื่อจะถามเขาตรงๆ คุณไม่ได้แค่มาซื้อกาแฟใช่ไหม เขาหันมาจ้องเธอ ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้เผชิญหน้ากันจริงๆ เธอพูดกับลูกค้าของเธอแบบนี้หรือ เธอแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูด สีหน้าของเธอกับเขาทำให้คนรอบข้างเริ่มหันมามองด้วยความสงสัย โดยเฉพาะบรรดาลูกน้องของเธอ เพราะไม่เคยเห็นเธอมีปฏิกิริยาแบบนี้ และเพราะแบบนี้เธอจึงต้องสงบปากสงบคำ ไม่กี่นาทีกาแฟของเขาก็เสร็จเรียบร้อย เขาจ่ายเงินด้วยเงินสดแล้วไปหาที่นั่ง ซึ่งที่นั่งของเขาก็อยู่ใกล้ๆกับพ่อและลูกสาวคู่นั้นนั่นแหละ เธอเดินกลับไปนั่งที่เดิม พัดพ่อของเด็กผู้ให้คำปรึกษาเรื่องการเปิดร้านกาแฟ ถามเธอด้วยเสียงกระซิบว่าเธอมีปัญหาอะไรหรือไม่ เธอยิ้มอย่างฝืนๆ แล้วส่ายหน้า แต่เขาก็ดูออกนั่นแหละว่าต้องมีอะไรสักอย่าง น้องพิงขา ทานนมชมพูไหมคะ เดี๋ยวน้าไปทำมาให้ เด็กน้อยยิ้มแป้นแล้วพยักหน้าหงึกๆ ขอบคุณนรินทร์ก่อนสิคะลูก สาวน้อยส่งเสียงขอบคุณเจ้าเจ้า เธอยิ้มรับ และลุกเดินไปที่เคาน์เตอร์ จัดการชงนมให้เด็กน้อย แต่เวลานั้นเธอก็สังเกตมิตรไปด้วย ดูท่าทางเขาจะคอยสังเกตเธออยู่ห่างๆ แต่เพียงไม่นานเขาก็ต้องรีบออกไปจากร้านเหมือนมีงานด่วนเข้ามา เธอโล่งใจได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น เพราะวันต่อมาเขาก็ยังมาที่นี่อีกครั้ง เธอรู้สึกไม่ชอบใจ และรู้สึกไม่อยากยุ่งกับเขา เธอยังคงนึกสงสัยว่า เขาจะตามมาที่ร้านของเธอทำไมกัน คุณมาที่นี่ทำไมกันแน่คุณมิช เขานั่งไขว่ห้างจ้องมองเธอด้วยดวงตาอันเย็นชา ก็มาดูเธอน่ะสิ ว่าคนอย่างเธอจะสามารถลืมจูโน่ได้ เธอสะอึกเมื่อได้ยินเขาพูดอย่างนั้น ฉันไม่เคยลืม แต่ถ้าฉันไม่ออกมาตอนนี้ คุณก็จะกล่าวหาฉันอีก ว่าฉันต้องการอย่างอื่น เขาไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับเธอเพราะรู้ตัวแล้วว่าเขาก็พูดเกินไป ไม่ลืมก็ดีแล้ว ฉันก็แค่อยากให้เธอไปหาแกบ้าง ไม่จำเป็นต้องทำให้แกลืมเธอหรอก เขาพูดไปเรื่อยๆ แต่ก็หวังเหลือเกินให้เธอไปเยี่ยมลูกชายของเขาบ้างก็เท่านั้น แล้วเขาก็จากไป เธอได้แต่งุนงงกับอาการนี้ของเขา เพราะไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง ว่าจะไปหาจูโน่ดีไหม วันต่อมาเขาจึงเป็นคนพาจูโน่มาที่ร้านสีแทน และเธอก็รู้สึกดีใจมาก จูโน่วิ่งเข้ามากอดเธอ ส่งเสียงร้องว่าคิดถึงเธอเหลือเกิน ตอนนั้นพัดและพิงเองก็อยู่ด้วย เธอรีบแนะนำให้พัดรู้จักกับจูโน่และชักจูงให้เด็กๆได้รู้จักกัน เธอไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เขาเองก็อยู่ข้างหลังเธอ เขาขยับเข้าหาพัดและแนะนำตัว ชายทั้งสอง shake hand กันเพื่อทำความรู้จัก ทำให้พัดรู้ว่าเขาคืออดีตสามีของจริญญา เพราะเขาจงใจประกาศให้โลกรู้ เธอเองก็ไม่ได้แถลงไขเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่าว่ามิชทำตัวเหมือนหวงเธอ และเธอก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะคิดไปว่าความคิดของตนเองนั้นเลอะเทอะ แต่เขาก็ยังคงพาจูโน่มาหาเธอบ่อยๆ ถ้าเขามาไม่ได้เขาก็จะให้มะลิเป็นคนพามา และให้ซื้อกาแฟไปให้เขาด้วย ไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นตัวเขาเธอจะสร้างกำแพงขึ้นมากั้นเอาไว้ แต่สำหรับจูโน่เธอจะเปิดใจเต็มที่ แล้วก็เป็นจริงดังนั้น เขาต้องการให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไปหาจูโน่ที่บ้านบ้างสิ ตอนนี้เขาไม่ค่อยสบายนะ เมื่อได้ยินอย่างนั้นหญิงสาวจึงตกใจมาก เธอรีบขับรถกลับไปที่บ้านหลังเดิมที่เคยอาศัยด้วยความรีบร้อน เพราะเธอเป็นห่วงจูโน่มาก เธอได้พบกับจูโน่ที่มีแผ่นความเย็นแปะอยู่ที่หน้าผาก ใกล้ๆก็มีมะลิ คอยดูแลและมิชนั่งมองเธอ ที่เธอกำลังเข้ามาดูแลลูกชายของเขา แม้เด็กชายจะเล่นได้ตามปกติ แต่เธอก็รับรู้ได้ว่าตัวของเขารุมๆ คุณพาจูโน่ไปหาหมอหรือยัง เพื่อนๆของฉันมาตรวจให้แล้ว ให้ยาแล้วไม่เป็นไรมาก เขาพูดถึงเพื่อนที่เป็นหมอของเขา แล้วเขาก็ยิ้มมุมปากน้อยๆ เพราะเธอมาจริงอย่างที่เขาคิดเอาไว้ไม่มีผิด แม่รินอยู่กับจูโน่นะฮะ จูโน่ไม่สบาย เสียงออดอ้อนทำให้เธอรู้สึกใจอ่อน แต่พอเธอมองไปที่เขากลับเห็นสายตาที่ดูเหมือนจะรอฟังคำตอบอยู่ด้วยเช่นกัน และตอนนี้เธอก็ชักจะสงสัยแล้วว่านี่มันคือแผนการของเขาหรือไม่ และเธอก็แน่ใจมากขึ้นเมื่อเห็นเขาขยิบตาให้ลูกชาย แต่ดูเหมือนเรื่องไม่สบายของจูโน่นั้นจะเป็นเรื่องจริง เพราะเขาไข้ขึ้นตอนเย็นจัด ทำให้มิตรต้องขับรถพาจูโน่ไปโรงพยาบาลโดยมีเธอไปด้วย จูโน่ต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการ แล้วก็เป็นเธอเองที่อาสาจะอยู่เฝ้า ไม่รู้เลยว่าคืนนั้นเขาจะมาเฝ้าด้วย เธอเผลอหลับข้างเตียงของจูโน่ และเป็นเขาเองที่อุ้มเธอไปนอนตรงที่ของคนเฝ้าไข้ เธอตกใจตื่นขึ้นมาเจอเขา ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมาจ้องสบตาเธอในระยะแค่คืบ แล้วสิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็เพราะเขาก้มลงมาเพื่อจะจูบเธอ ครั้งแรกมันเป็นการสัมผัสเบาๆ แต่ใจของเธอกลับเต้นรัวราวกับกลอง ที่สำคัญเนื้อตัวของเธอวูบวาบราวกับนั่งอยู่บนเครื่องเล่นที่แสนหวาดเสียว รสชาติเบาๆที่แทบไม่รู้สึก มันชัดเจนอีกครั้งเมื่อเขาก้มลง เพื่อเพิ่มรสจูบที่ดูดดื่มมากขึ้น ตอนนั้นเองที่เธอแทบลืมโลกเพราะเขาคือจูบแรกของเธอในชีวิต แล้วเขาก็พูดในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้ฟัง ฉันขอโทษ เธอตาโตเอาแต่จับจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เราแต่งงานกันอีกครั้งดีไหม เธอรู้ว่าเขาไม่ได้ถาม เพราะเขาเองก็เจ้ากี้เจ้าการเหมือนแม่ของเขานั่นแหละ เธอไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคนที่เธอรัก และเธอก็เชื่อว่าเขาก็รักเธอเช่นเดียวกัน ปีต่อมาจริญญาตั้งท้อง เธอหวังเหลือเกินว่าเธออยากจะได้ลูกสาว และหวังว่าชีวิตคู่ครั้งนี้กับสามีคนเดิมของเธอจะราบรื่น และมีแต่ความเข้าใจกัน มิชไม่ใช่คนหวานๆตามสไตล์ของเขา แต่เขาก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ได้คิดว่าเธอคือคนที่จะมาช่วยให้ทุกอย่างในบ้านของเขาง่ายขึ้น หรือแค่มีหน้าที่มาดูแลลูกของเขา แต่เธอคือภรรยาของเขา และเป็นคู่ชีวิตที่พร้อมจะก้าวเดินไปด้วยกันกับเขา จนกว่าเส้นทางนั้นจะสิ้นสุดลง จบแล้วนะคะ ถ้าชอบนิยายที่ตาแต่งเนาะก็ฝากติดตามนะคะสำหรับเพื่อนใหม่เนาะติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งที่เป็นเพื่อนของตานี่ก็จะรู้นะคะว่าตาขอรบกวนว่าช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้มาจุนเจือกันเนาะก็มีทั้งค่ายานะคะ แล้วก็จิปาถะนะคะ ก็รบกวนช่วยชมสิ่งที่น่าสนใจให้ตาบ้างนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ